วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเพสวนสนค่ะ จะพามากินซาซิมิปลาไทย ที่ร้านครัวขับเซิร์ฟ อร่อยฟินได้แบบไม่ต้องลงเรือไปจับเองให้เสียเวลา ที่สำคัญราคาไม่แพงซาซิมิปลาไทยเริ่มต้นที่ สองร้อยบาทระยองบ้านเรามีซาซิมิปลาไทยที่สดเวอร์
ที่ระยอง
เนื้อหวานละลายในปาก อีกหนึ่งความพิเศษที่ชอบมากๆ คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของทางร้านรสชาติจัดจ้านแซ่บเวอร์ตำใหม่ถ้วยต่อถ้วยเลย
รส
และอีกหนึ่งเมนูใหม่คือกุ้งดองน้ำมันงาจิ้มถั่วคือสุดยอดมากๆเลยทุกคนอยากให้สั่งนะเมนูนี้
น้ำจิ้ม
อีกหนึ่งร้านคุณภาพการันตีโดยเพจระยองอร่อยยกนิ้วค่ะนอกจากนี้ยังมีซีฟู้ดอื่นๆให้เลือกอีกมากมาย
ค่ะ
อาหารจานเดียวก็มีนะ มาแล้วก็ไม่อยากให้พลาดเมนูนี้คือปลาไทยซาซิมิ ที่ร้านเขาจะมีปลาให้เลือกมากมาย ปลาทะเลสดๆ ส่งตรงจากเจ้าของร้าน มีปลาหลากหลายให้เลือก ทั้งปลากระพง ปลาช่อนทะเล ปลาอินทรีและปลาอื่นๆ และสดใหม่ทุกวันพร้อมจัดจานสวยๆ สไตล์ญี่ปุ่น อีกหนึ่งร้านที่อยากให้ทุกคนมาลองมากๆเลย ใครมาแถวโซนบ้านเพสวนสน เลี้ยวรถเข้ามาได้เลย ปักหมุดตามพิกัดแล้วตามไปชิมกันนะทุกคน จะบอกว่าดีมากๆเลย ในส่วนของบรรยากาศของร้านก็จะสไตล์แบบอบอุ่น ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่น ทุกโต๊ะจะมองเห็นวิวทะเลแบบพาโนรามา